อีกหนึ่งช่วงในการกับรายการเรชโชว์ของเราทุกวันศุกร์แบบนี้นะครับ ช่วงนี้เราจะอยู่กับคุณโต้งพรหมนิมิตสวัสดีพี่โต้งครับ
สวัสดีครับ
พี่โต้งครับวันนี้นะฮะในเคสคุณผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยปีใหม่เทศกาลตรุษจีน หลายคนทิ้งรถไว้หรือขับรถนะฮะเกิดการเฉี่ยวชนล้อแม็กเบียดฟุตบาท
ฮะ
ต่อให้รถแพงแค่ไหนนะครับคุณผู้หญิงหรือคุณแม่หรือคนมีอายุขับเนี่ยล้อเนี่ยเป็นรอยได้เร็วมากๆยิ่งกว่ามหัศจรรย์ในการเสกอีกนะฮะอย่างเพื่อนผมนะฮะให้พ่อเอาเอ่อคามาโร่เปลี่ยนล้อ
ใช่ครับ ฮะ
บี บี เอส by ไอพอดไอพอด
ครับ
นะฮะพ่อบอกอย่าไปโชว์เพื่อน มันคิดในใจอยู่แล้วว่าล้อกลับมาล้อต้องไม่ลอยแน่
ฮะ
กลับมาปุ๊บโอ้โหล้อฟุตบาทไปครึ่งวงอย่างนี้เลยนะฮะ
จัดหนัก
ฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องมีร้านแบบพี่โต้งเนี่ยไว้ซ่อม
ครับ
จะไปให้โดนร้านอื่นเชือดหมูก็คงไม่ใช่คอนเซ็ปต์
ใช่ฮะ
นะครับวันนี้นะฮะก็มีอีกหนึ่งเคสครับกับล้อตัวนี้นะฮะกับโวกนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวนิยมสำหรับรถญี่ปุ่น Fairlady สามห้าศูนย์
ครับ
แซด นะฮะรถที่โป่งใหญ่ๆออฟเซ็ตลึกๆก็ใส่ได้ แต่วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นพี่โต้ง
ครับ ก็คงไปบอกรักกับฟุตบาทนะฮะ
บอกรักกันจูบกัน
บอกรักกันจูบกันเต็มๆดูดดื่มเลยฮะ
นี่เรียกว่าดูดเลยดีกว่า ผมเรียกว่ากระแทกแรงๆเนื้อฮะ มันดูกระแทกกระทันซะล้อบี้ไปหมดเลย
<laughs>
แล้วล้อนี่เขาบอกว่าเป็นล้อฟอร์ดอ่ะ
อ๋อ
มันจะซ่อมยังไงพี่โต้ง
ใช่ ซ่อมได้ฮะล้อฟอร์ดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
มันใช้วิธียังไงฮะ
ก็เครื่องเครื่องเครื่องเป็นเป็นไฮดรอลิกดัดได้ไม่มีปัญหาเลยครับ
ฟอร์ดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วไม่สมัยก่อนร้านแบบพวกแถวเอ่อไอเนี่ยจุฬาเนี่ยบอกว่าโอ้ยล้อฟอร์ดเดี๋ยวไม่ซ่อมเลยซ่อมไปก็ไม่เหมือนเดิม
อ่าไม่ต้องกลัวฮะซ่อมได้ฮะเขาเป็นห่วงเรื่องสีมันจะต่อต่อ
แสดงว่าพวกมันตอ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
นะฮะ ก็ซ่อมได้พ
<laughs> ซ่อมี่ได้ฮะ
โต้งอย่างนี้ใช้เวลาแค่ไหนหรือต้องทิ้งรอไว้
อันนี้น่าจะประมาณวันหนึ่งวันถึงสองวัน
วันหนึ่งสองวัน
น่าจะเสร็จ
ที่ส่วนหนึ่งสองวันเนี่ยเพราะคิวเยอะนะ
เพราะว่ามัน ก็มีส่วนด้วยฮะแล้วก็
<laughs>
พอดีไอ้ล้อพวกนี้มันมันต้องมีเก็บสีด้วยฮะ
อ๋อ แล้วสีอย่างนี้ต้องใช้สีอะไรอะฮะ
สั่งพิเศษมาแล้ว
เอาผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ลองซ่อมดูอย่างนี้ต้องพกเงินมาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้น่าจะประมาณพันกว่าบาทนะฮะก็เสร็จแล้วฮะ
พันกว่าบาท
ครับ
ล้อฟอนนะ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าโดนเชือดหมูร้านอื่นต้องคิดสามพันต่ำๆอะเนาะ
ใจนอนนะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูผู้ชมครับวิธีการทำล้อฟอนนะครับ แล้วก็ดูซิว่าจะออกมากิ๊บเหมือนเดิมไหม
ครับ
นะฮะก็ลูกค้าเจ้าของล้อก็อย่าไปกระแทกฟุตบาทบ่อยแล้วกันเพราะล้อจริงๆแล้วเนี่ยซ่อมมันก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
แต่ถ้าซ่อมเกินไปเนี่ยไม่ใช่ล้อเสื่อมนะฮะสภาพจิตใจกับเงินเนี่ยมันจะเสื่อม
ใช่ครับผม
แล้วว่าแล้วพี่โต้งก็จะบอกว่าโดนไหมเหรอไว้ก่อนแล้วค่อยทำแล้วกัน
<laughs>
ลองดูคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ชมกันจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับ เราต้องใช้เวลาวันหนึ่งถึงสองวันนะฮะในการดัด
ครับ
ล้อฟอสนะฮะแล้วก็ทำสีแบบนี้ แต่วันนี้เพื่อนเพื่อรายการเราในการถ่ายทำนะครับ
ฮะ
ก็เลยได้ทำในเคสพิเศษนะฮะในการทำเลยณบัดนาวณบัดเดี๋ยวนี้
ครับผม ใช่ฮะ
เป็นยังไงครับพี่โต้งครับ อันนี้ก็มาวิธีของเราที่ทำไป
ก็ ก็เสร็จแล้วเราก็ทำ ทำเรื่องดัดคดอะไรเรียบร้อยเสร็จใช่ไหมฮะเราก็ต้องมา
ครับ
ซี เอ็น ซี หน้าก่อนเพราะในที่มันมี
อืม
มันเป็นสองสี
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็พ่นสีเป็นสีพิเศษฮะ
อ๋อสีพิเศษเขาเรียกว่าสีฟอน
ที่เป็นสีใสๆฮะเหมือนเป๊ะเลย
ที่พี่ต้องสั่งมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ของอะไรครับสี
อันนี้สั่งมาจากไต้หวันฮะ
อ๋อไต้หวันนะครับนี่คุณภาพอย่างเป๊ะคุณผู้ชมครับแล้วที่สำคัญนะคุณผู้ชม
ครับผม ฮะ
เราต้องพกตังค์มาเท่าไหร่นะ
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทต่อล้อ
ฮะใช่ครับผม
และทำสี
ครับผม
คุ้มเงินจริงๆคุณผู้ชมครับใครที่ล้อมีปัญหานะฮะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเสมอไปเพราะคุณสามารถ
ซ่อมได้ครับ
นะครับยังไงก็ตามฝากเบอร์ไว้หน่อยพี่โต้งฮะ
ครับโทรมาได้นะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สาม สาม สามครับศูนย์ สอง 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 หก สี่ สาม สามครับ
ร้านเปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ
นะครับถ้าหลังจากนั้นมาก็ทิ้งไว้นะฮะแต่อย่ามาดีกว่านะฮะเพราะดึกไปนะครับอย่างวันนี้
ฮะ ฮะ มาเช้าเช้าอ่ะดี
เช้าๆนะแล้วก็สามารถรับได้เลยนะฮะถ้าวันไหนที่งานน้อยหน่อย
ครับผม ส่วนใหญ่จะได้เลยฮะ ครับผม
แต่ส่วนใหญ่เห็นงานเยอะทุกวัน นะฮะ
<laughs> ครับผม
ยังไงก็ตามขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ